ไม่เช็ดสงจะไม่เช็ดแล้วก็ ไม่ต้องเช็ดแล้วแก
นอนคว่ำเลยนะ ใครรับเบาะมาหน่อยเบาะอยู่นะ คุณอนันต์ไปไหนคุณอนันต์มาช่วยเป็นหุ่นให้ลูกศิษย์หน่อย ศิษย์ใน ได้ เป็นหุ่นจะได้แก้ปวดแก้เมื่อยไม่เป็นไร ดีด้วยเสียงยาวน่าดูเลยนะ โอ้โหเบาะใหญ่ดี
อ๋ออันนี้เบาะพิเศษ
โอ้โหแข็งดีได้
เนี่ยเตียงอันนี้จะเป็นของ
รู้สึกว่าคลาสนี้เตียงอุปกรณ์การเรียนซอฟต์มาก ปกติไปสอนที่อื่นจะเป็นเบาะกับพื้นแบบนี้เลย แต่ควรใช้เตียงแบบนี้จะดีที่สุดเลยอะค่ะ
เรานอนนี่เลย อันนี้เราจับคู่ทำนี่จะได้อันนี้เลย นอนคว่ำไม่ใช่เรานอนคว่ำถูกแล้วเอาแว่นเรานอนคว่ำนี่ ให้อันนี้เขาซ้อมมือนี่เขาชำนาญแล้วไม่ต้องห่วงหรอก มันจะได้ผ่อนคลายบ้าง
ชำนาญแล้วแต่ว่าเพิ่งจะมาเริ่มเรียนวันแรกค่ะ
นั่นได้เลย
พ่ออยากไปเตียงอันนี้
เมื่อกี้ใครโดนนวดไปแล้วโอเค อม
ทุกคนยืนปลายเท้านะคะให้ยืนปลายเท้าคุณหมอยืนปลายเท้า
พร้อมยัง มีเวลานิดหนึ่ง
แล้วทุกคนพนมมือขึ้น หายใจเข้าลึกๆ โอ โอเคค่ะทุกคนรวบรวมพลังเสร็จแล้วนะคะเราจะเริ่มปฏิบัติท่าแรกกันนะคะ โดยการจับข้อเท้าเพื่อนนะคะให้ชิดกันค่ะ จับข้อเท้าชิดกันนะคะเห็นไหมคะให้เราสังเกตส้นเท้า ความยาวส้นเท้าเท่ากันไหมแล้วก็ดูที่ปลายเท้านะคะ นิ้วเท้าเห็นไหมคะ
ต้นนี้เท่ากันไหม
ยาวเท่ากันไหมคะครูของเราขาเท่ากันไหม ครูอันนี้ของครูเขาจะแบบข้างซ้ายยาวขวาสั้น
ต้นนี้เท่าไหมไม่เท่าเนาะ อันนี้สั้น
ไม่เท่ากันเนาะ ต่อไปท่าที่สองเราจะเลื่อนมือมาที่หลังเท้านิดนึงนะคะนิ้วโป้งกลางออกมานะแล้วแบะขาแบะปลายเท้าออกให้ส้นเท้าชิดกันเห็นไหมคะ แบะปลายเท้าออกให้ส้นเท้าชิดกันทุกคน ได้ไหมคะเราก็จะดูความยาวของส้นเท้าเหมือนกัน เห็นไหมคะส้นเท้ายาวเท่ากันไหมสังเกตนะนี่ก่อนทำให้เราสังเกตไว้ จากนั้นท่าที่3จับขาตั้งขึ้นค่ะจับขาตั้งขึ้น90องศาจับปลายเท้านะคะหมอจับปลายเท้าแล้วย่อตัวลง ย่อตัวลงนะคะดูความสูงต่ำของส้นเท้า นะเราไปช้าๆทำตามที่บอกนะคะไม่เข้าใจหันมาดูเตียงสาธิตนะคะ จากนั้น เราก็เลื่อนมือไปที่ข้อเท้าค่ะ หมอเลื่อนมือไปที่ข้อเท้าแล้วเอนตัวไปด้านหลังยกให้เข่าเพื่อนลอยนะคะแล้วก็ส่ายค่ะ ส่ายส่ายส่ายว่าถ้าเพื่อนไม่เกร็งเราก็ทิ้งขาลง ทิ้งไปเลย ประมาณนี้ถ้าขาเราก็จะดูว่าขามีความผิดปกติไหม ถ้าข้างไหนที่แบะออกเยอะนะคะแสดงว่าข้างนั้นอาจจะมีปัญหาเรื่องของข้อต่อสะโพกอะไรอย่างนี้เนาะที่ถ้าปกติก็จะอยู่ในแนวตั้งประมาณนี้ค่ะ60องศา ท่าต่อไปค่ะ เราจะมาเช็คกระดูกสันหลังนะคะหมอเลื่อนตัวมาอยู่ด้านซ้ายของเตียงนะคะ หมอเลื่อนตัวมาอยู่ด้านซ้ายของเตียงจับเสื้อให้ตึงนะคะ หมอยืนก้าวเท้าซ้ายไปด้านหน้า ก้าวเท้าซ้ายไปด้านหน้ากว้างๆนะคะ เราจะเป็นท่ายืนแบบ เหมือนวัดเส้าหลินนิดนึงนะ ทะมัดทะแมงนะคะ ดึงเสื้อให้ตึงจากนั้นมือซ้ายแตะคอปกเสื้อ มือซ้ายปลายมือซ้ายแตะคอปกเสื้อ มือขวา2นิ้วค่ะ ยก2นิ้วมาหน่อยค่ะ2นิ้วโป้ง2นิ้วชี้นิ้วกลาง ทำมือเป็นรูปลิโพอย่างนี้นะคะแล้วก็รูดยาว กระดูกสันหลังตั้งแต่ช่วงอกนะคะลงไปถึงเอว รูดยาวรอบที่1ย่อตัวด้วยนะคะเล็งดูว่ากระดูกสันหลังตรงไหมนะคะ รอบที่2ทำไปพร้อมๆกัน จับความรู้สึกดูว่ากระดูกสันหลังมีคดหรือว่ามีห่างยังไงบ้างนะคะ ถึงเอวเลยต่อไปรอบที่3เริ่มใหม่ค่ะ จากช่วงบนลงมารูดยาวลงไปนะคะ สังเกตความผิดปกติด้วย แค่นี้นี่คือเช็คกระดูกสันหลังเนาะถ้าข้อไหนที่มีปัญหาเมื่อกี้พระอาจารย์ท่านก็สอนแล้วว่า ข้อไหนมีปัญหามันจะมีความห่างอะไรตรงไหนบ้างนะคะ ต่อไปเราจะทำการคลายกล้ามเนื้อหลังนะคะให้หันหน้าเข้าหาเตียงนะคะ มือขวาวางไว้ที่ช่วงเอวนะคะ ให้กางนิ้วโป้งออกมานะคะวิธีวางมือเห็นไหมคะยกมือขวาขึ้นมาค่ะ กางนิ้วออกมาเป็นตัว L นะคะ ใครนิ้วใครตึงมั่ง <laughs> ไม่ตึงนะ วางลงไปตรงแผ่นหลังฝั่งตรงข้ามนะคะ ช่วงเอวมือซ้ายประคอง น้ำหนักจะลงตั้งแต่อุ้งมือลงไปนิ้วโป้งเลยนะคะแล้วเราก็เริ่มโน้มตัวแขนตึงหลังแอนกดลงไปไม่ต้องกระแทกนะคะ กดคลายกดแล้วยกนะคะเลื่อนขึ้นประมาณ1ฝ่ามือขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ จะขึ้นลงไม่ผิดนะคะแค่โน้มตัวให้ถูกนะคะ กดขึ้นไป ให้ลูกค้ารู้สึกผ่อนคลายนะคะ รอบที่สองลงมารอบที่สองลงมา แขนตึงหลังแอนก้นงอนไม่ต้องกระแทกเนาะ มาถึงเอวหรือยังคะต่อไปรอบที่สามขึ้นมาค่ะ ไล่ขึ้นมา
เตียงนี้จะสูงหน่อยเนาะ
รอบที่สาม
ได้ไม่เป็นไร
จนถึงช่วงบ่าแล้ว
โอ้ขายาวพอดีเลย แข็งดี
ได้ไหมคะเข้าใจเนาะกางนิ้วออกมาให้ขนานกับลำตัวไม่ต้องกระแทกนะคะแค่โน้มตัวกดลงไปเฉย เวลาทำงานจริงเราอาจจะนวดหลายๆรอบก็ได้แต่วันนี้เราปฏิบัติพร้อมกันเนาะเอาแค่3รอบ
ของอันนี้ก็ยาวยาว แผ่น 7 แผ่น
ต่อไปเราจะทำท่า ขูดมะพร้าวนะคะโดยให้ส้นมือซ้ายนะคะมือขวาประคองไว้ที่นิ้วโป้งมือซ้าย ส้นมือซ้ายวางไว้ที่สะบักล่องสะบักนะคะไม่ใช่กระดูกสันหลังนะคะห้ามโดนกระดูกสันหลังหรือสะบักนะคะ เราวางไว้ที่ร่องสะบักกล้ามเนื้อแล้วเราก็จะเริ่มขูดไปนะคะเวลาขูดนะคะให้เอียงปลายเท้าขึ้นด้านบนเฉียงนิดนึงนะคะ นับ36ไปพร้อมๆกันนะคะไป 1 2เดี๋ยวเวลาขูดนี้ไม่ใช่ขูดอย่างนี้นะเมื่อกี้เดี๋ยวเอียงด้านบนดู ขอแป๊บนึงแป๊บนึงค่ะหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน แล้วเมื่อกี้เห็นเพื่อนขูดไหมพึบพึบพึบอย่างนี้ไม่ใช่ไม่ใช่นะคะส้นมือวางส้นมือลงฮึบ อึบใจเย็นใจเย็นไปพร้อมกันไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ไหวไหม13 14ไหวไหม15 16 36พอแล้วค่ะเปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้างสงสารเพื่อน เปลี่ยนข้างค่ะ คราวนี้เราคลายกล้ามเนื้อหลังอีกครั้งนะคะ มือซ้ายวางลงไปค่ะกางนิ้วโป้งออกมาด้วยค่ะนิ้วโป้งกางออกไปวางไว้ที่แผ่นหลัง เหมือนเดิมแค่วางลงไปที่กล้ามเนื้อหลังช่วงเอวก่อนนะ เริ่มรอบที่หนึ่งไปเลยกดลงไป กดลงไปนะคะแขนตึงไว้ท่าสวยไว้นะคะ หลังแอนก้นงอนไว้ แต่งรถมือดีๆนะคะเริ่มใหม่รอบที่สองไล่ลงมา ไล่ลงมานะคะคราวนี้ลงแล้วนะคะรอบที่สอง
เป็นหรือเปล่า วันนี้เอวไม่ดีเลยนะ
มีดังกึบกระดูกเข้าที่ไปข้อหนึ่งละ ถึงเอวแล้วก็ต่อไปรอบที่3ไล่ขึ้นมาค่ะไล่ขึ้นมารอบที่3งงและรอบ1รอบ2ไปไหนไม่รู้ ดูเตียงสาธิตเยอะๆไม่เข้าใจยกมือขึ้นพี่เลี้ยงไปดูให้ ครบรอบที่3แล้วเราก็จะทำท่าขูดอะไรคะ
นี่มาเรียนด้วยป่ะ
ขูดอะไร ขูดมะพร้าวต้องให้ความร่วมมือด้วย ส้นมือขวาวางลงไปล่องสะบักนะคะมือซ้ายประคองนิ้วโป้ง หมอยืนสวยๆนะคะถ้ายืนกางขาออกไปเยอะๆแล้วเราก็นับพร้อมกัน1 2ขอเสียงหน่อย3เสียง
4
4 5 6 7 8เล่นข้อมือหน่อยเสียงนะช่วยหน่อยช่วยหน่อยไปไหนแล้ว
5 3
4
ข้อมือ
5 6
17 18 19 20เอ้า36แล้วเหรอคะ มาขึ้นข้างบนค่ะ ท่านี้ง่ายไงเราก็เลยข้ามไป ต่อไปเราจะทำท่า โมแป้งซึ่งจะอยู่ในท่าคลายกล้ามเนื้อหลังอยู่นะคะ โมแป้งนะคะหมอใช้ส้นมือทั้งสองข้างนะคะวางไว้ที่แผ่นหลังช่วงอกวางไว้ให้ฝ่ามือชิดกันนะคะเวลายืนนะคะเพื่อการส่งน้ำหนักที่ดีให้ก้าวเท้า ไปด้านหน้าข้างหนึ่งให้ชิดเตียงนะคะก้าวเท้าขวาไปข้างหน้า ก้าวเท้าซ้ายไปด้านหลัง เท้าเข่าขวาชิดเตียงไว้จากนั้นหมุนตามเข็มนาฬิกากว้างๆค่ะ หมุน1 2 3รอบแล้วเลื่อนมือลงไป1ฝ่ามือแล้วก็หมุนกว้างๆประมาณสัก3รอบ หมุนกว้างๆนะคะ เลื่อนลงไป1ฝ่ามือรอบที่1แล้วนั้นตอนนี้ จนถึงบั้นเอวนะคะ ต่อไปรอบที่2เริ่มใหม่จากช่วงอกนะคะ หมุนกว้างๆตามเข็มนาฬิกานะคะ ไล่ลงไปไล่ลงไป ปลายนิ้วนะคะ ชี้ลงไปทางปลายเท้า มือไปทางทิศเดียวกันนะคะหมุนไปทางเดียวกันฝ่ามือไปทางเดียวกัน เอามือไปทางเดียวกันอย่างนี้ค่ะ รอบที่3คราวนี้รอบที่3เราหมุนแล้วจับที่ทิ้งออกด้วยนะคะหมุนจับที่ทิ้งออกไปฮึบด้านข้าง หมุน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 แล้วจับที่ทิ้งออกไปฮึบ บางคนก็ทิ้งลงข้างเตียงหน่อยฮึบกลัวโดนเพื่อน ไม่ว่ากัน หมุน ปึ๊บทิ้งไป จนถึงบั้นเอวเลย โอเค อันนี้เราเตรียมความพร้อมเสร็จแล้วเราก็จะทำการจัดกระดูกคอนะคะในท่า นอนคว่ำ หมอมาอยู่มุมเตียงค่ะ อยู่มุมเตียงข้างขวา มาอยู่ขวามือก่อน รุ่นนี้รู้สึกตั้งใจมากเลย เงียบตั้งใจฟังดีมาก ทำตามด้วยนะคะ เดี๋ยวเงียบแต่ไม่ทำตามนี่ไม่ได้นะ อยู่มุมเตียงแล้ว เวลายืนให้ หัวปลายเท้าเสมอหัวไหล่ ไม่ได้ยืนก้าวหน้าก้าวหลังนะคะ ยืนกลางเสมอหัวไหล่นะคะ แล้วย่อตัวลง จับศีรษะเพื่อนนะคะ ให้วางไปฝั่งตรงข้าม หลุม วางฝั่งตรงข้ามหลุม สังเกตนะคะ ให้เอาแก้มนะคะ วาง ปลายคางของเพื่อนจะเชิดมาหาเรานะคะเนาะ ต่อไปมือซ้าย มือขวา วางไว้ที่กกหู
เจ็บไหม
ใต้กกหูนะคะทำมือเป็นรูปถ้วยนะคะโป่งๆนิดนึงนะ อย่าไปปิดที่รูนะ ได้ไหม จากนั้น มือซ้ายวางไว้ที่ สะบัก หัวสะบัก มือซ้ายวางไว้ที่หัวสะบักนะคะ ใครที่ใส่ต่างหูก็ให้ระวังนิดนึงนะคะ
อันนี้จะกลับบ้านหรือว่านอนที่นี่
คราวนี้จังหวะ ก็คือให้เราออกลงน้ำหนัก
ไปถ้าไม่กลับที่นอนมีนะที่นอนบ้านพักก็มีนอน
50-50 ก็คือน้ำหนักเท่ากันโดยการยืดศีรษะฝั่ง
ไม่ได้เบรห้องก็มีห้องใหญ่
ยืดศีรษะไปอีกฝั่งหนึ่ง หัวไหล่ก็ยืดไปอีกฝั่งหนึ่ง
โอ้แรงดี
ยืดออกจากกันเมื่อถึงจุดตึงแล้วเราก็ผลักนะคะ ยืดให้ตึงแล้วผลักนะคะ
คนแก่ต้องแรงมาก
ยืดให้ถึงจุดตึงแล้วก็ ดันไปนะคะ ได้ไหม แล้วเวลาทำเสร็จเอาจับศีรษะมาวางที่เดิมนะคะ ไม่ค้างไว้ วิธีการทำกดแล้วกดพึบให้สปริงนิดนึงห้ามกดค้างนะคะ พึบได้ไหม อ้าวเปลี่ยนข้าง เปลี่ยนข้าง สลับข้างนะคะ หมอมาอยู่มุมเตียง ด้านซ้าย มีซ้ายมีขวา งงเลย ย่อตัวลงจับศีรษะไปอยู่ฝั่งตรงข้าม
จะบอกอะไรวางมือวางไม่ต้องเกรง
เนาะมือซ้ายอยู่กกหู มือขวาอยู่ตรงช่วง หัวไหล่นะคะ ช่วงสะบักนะคะ มือขวาอยู่ด้านบนนะคะ ทุกคนกดหัวไหล่ลงไปให้ติดพื้น จับยืด จับยืดยืดดู ถ้าเพื่อนไม่เกรงเราก็ออกแรงผลักเลย ไปเลยปึ๊บ
ดันไป
โอเคนะ กดเน้นๆทีเดียวไปเลยฮึบนะคะ จังหวะกดฮึบสปริงนิดนึงนะคะ แค่นี้ค่ะ ประมาณนี้เนาะ
ตามลั่นไหม
เสร็จแล้วก็จับศีรษะมา อยู่ตรงนี้ด้วย พี่โรสเสียงมันเบามาแล้วเพิ่มเสียงให้หน่อย
ข้างนี้หน่อยดูดิ ได้ มันลั่นแล้วมันลั่น แรงนิดหน่อยนะ
อ๋อ ลั่นไม่ลั่นไม่เป็นไรนะคะ ให้องศาที่ถูกต้องก่อนนะ ต่อไปหมอมายืนเหนือศีรษะเราจะทำท่าเทพพนมต่อเลยนะคะท่าเทพพนมวิธีการนะคะโดยการพนมมือขึ้นนะคะให้ส้นมือห่างกันเล็กน้อย นิ้วโป้งประสานนิ้วกันอย่างนี้นะคะ ส้นมือห่างประมาณ1นิ้วไม่ให้กดลงกระดูกแกนกลางนะคะกดลงข้างๆตรงกล้ามเนื้อนะขาไปข้างหน้าข้างหนึ่งข้างหลังข้างหนึ่งนะคะหมอ จากนั้นวางไว้ที่ช่วงอก กดลงไปวิธีการโน้มตัวกดลงไปที่ส้นมือนะคะพอกดลงไปสุดแล้วก็ออกแรงกระแทก ท่านี้ต้องบอกให้เพื่อน อ้าปาก
อาปากสุดแล้ว แมท
กดลงไปให้สุดแล้วกระแทก เพื่อนอ้าปากด้วยทำไมถึงบอกให้อ้าปากลมจะได้ออกจากทางปากเวลากดนะถ้าใครไม่อ้าปากเป็นไงคะ
จะออกทางตูด
ออกทางตูดเลย กดลงไปแล้ว กระแทกลงพอถึงช่วงเอวเราให้เบาลงนะคะทุกคน
แปลไปหน่อยอ่ะมันต้อง
รอบที่สองรอบที่สองจากข้างบนนะคะ รอบที่สองไปใครครบแล้วก็เอาใหม่ กดลงไป กระแทก กดลงไปให้สุดก่อนแล้วค่อยกระแทกนะคะ
อย่าลงไปให้มัน
กดแล้วกระแทก
น้ำหนัก
ไม่ใช่กระแทกเลยนะอันนี้อาจจะระบม
ไม่ต้องใส่ไม่ต้องไหล
มีน้ำหนักเท่าไหร่กดลงไปให้สุดแล้วค่อยกระแทกนะคะ กดกระแทกนั่นแหละ เอวก็เบาหน่อย สามรอบหรือยังคะ สามรอบแล้วมีใครสี่รอบมั้ง มีแถม ผ่านไหมคะท่านี้ได้ทุกคนไหมคะ ได้ไหมได้ไม่ได้ โอเค ท่าต่อไป มาอยู่ด้านข้างซ้ายมือค่ะหมอมาอยู่ด้านข้างซ้ายมือนะคะ ยืนขากลางนะคะให้ปลายเท้าเฉียงลงนิดนึงนะคะ ปลายมือนะคะ หันขึ้นข้างบนมือขวาวางไว้ที่กล้ามเนื้อหลังฝั่งซ้าย มือซ้ายวางไว้ที่กล้ามเนื้อฝั่งด้านขวา โดยที่ส้นมือจะต้องไม่กดกระดูกสันหลังนะคะ ท่าเตรียมนะคะ ท่าเตรียมเป็นแบบนี้วิธีการท่านี้คนไข้ก็จะต้องอ้าปากเหมือนกันนะคะ
เออ
วิธีการก็คือเมื่อได้ท่าแล้วโน้มตัวกดลงไปก่อนให้สุดแล้วหมุนค่ะ หมุนให้สุดแล้วกระแทกฮึบ
ขยับไปนิดหน่อย
เลื่อนลงกดลงไปให้สุดแล้วกระแทก กดลงไปให้สุดกระแทกค่ะ กดแล้วหมุนกระแทกช่วงเอวก็เบาลงนะคะ รอบที่สองเริ่มใหม่รอบที่สองจากข้างบน กดลงไปหมุนกระแทก กดลงไปหมุนกระแทก ถ้าคนไข้อ้าปากก็จะมีเสียง ทางปากใช่ไหม รอบที่สามรอบที่สาม
วันนี้เบาไปนะ
ใครครบแล้วก็เอาใหม่
นะ
กดลงไปหมุนกระแทก กดลงไปหมุนกระแทก กดลงไปหมุนด้วยค่ะหมุนเพื่ออะไรคะหมุนเพื่อเปิดกล้ามเนื้อ เราก็จัดข้อต่อได้ง่ายขึ้นหมุนเยอะๆได้ไหม ใครไม่เข้าใจยกมือขึ้น เข้าใจหมดเลยเก่งมาก ต่อไปเราก็มาปรับกระดูกช่วงเอวกันบ้างนะคะท่านี้ท่าโก่งธนู ยกจับขาฝั่งตรงข้ามเพื่อนขึ้นมานะคะ แล้วก็มือขวาสอดจากด้านล่างนะคะ สอดใต้ลูกสะบ้าหน่อยนะไม่ให้โดนลูกสะบ้านะคะ จากนั้นมือซ้ายวางไว้ที่กล้ามเนื้อหลังด้านล่างนะคะช่วงสะโพก ตรงช่วงสะโพกก้าวเท้าขวา ไปด้านหลัง ก้าวเท้าขวามาด้านหลัง จับขายืดมามือซ้ายดันมือขวาดึงกดลงไปออกแรงผลัก3ตำแหน่งนะคะ1 2 3 3ตำแหน่งหารกันแค่ครึ่งฝ่ามือ มือวางด้านล่างนะคะ วางลงด้านล่างกดลงไปให้สุด1 2 3นะคะออกแรงกระแทก อย่าให้ส้นมือโดนกระดูกสันหลังนะคะ วางด้านล่าง1 2 3ท่านี้นะคะปรับกระดูกสันหลังสำหรับคนไข้ตัวเล็กนะคะ เนาะอันนี้ปรับสันหลัง
บางคนหลังแข็งอย่าไปดึงเยอะนะเดี๋ยวเขาว่าเบาๆแล้วก็เบาๆได้อย่าสุดเบี่ยงเลยเดี๋ยวกระดูกหลุดแล้วยุ่งเลย
กระดูก ต่อไป คราวนี้ เปลี่ยนฝั่งด้านบนนะคะสอดจากด้านนอก สอดจากด้านนอกมือสลับนะคะมาวางที่แผ่นหลังด้านบน อันนี้สำหรับจัดสำหรับคนที่คนไข้ตัวใหญ่เมื่อกี้ตัวเล็กให้เราเลือกท่าใดท่าหนึ่งเวลาทำงานนะคะ ก้าวเท้าขวาไปด้านหลัง ปึ๊บกดลงไปให้สุดแล้วกระแทก1 2 3 1สังเกตนะคะทุกคน ให้ตำแหน่งที่1 2 3อยู่ตรงไหนใครยังไม่เข้าใจตำแหน่งที่1เริ่มจากสะโพก1 2 3หารแค่ครึ่งฝ่ามือเท่านั้นนะคะ ห้ามเลยไปที่ซี่โครง ห้ามกดถึงซี่โครงตรงนี้นะแค่ช่วงนี้เอง แค่นี้เราปรับช่วงเอวเนาะ ผ่านนะคะ เปลี่ยนข้าง สลับข้างค่ะ ขาเพื่อนยืดตรงเวลาทำ จับขาฝั่งตรงข้ามเพื่อนขึ้นมานะคะสอดจากด้านล่างส่วนมือขวาวางไว้ที่ตรงช่วงสะโพกนะคะ ด้านล่างสะโพกอยู่ไหนด้านล่างเอาก้าวเท้าซ้ายไปด้านหลัง ก้าวเท้าซ้ายไปด้านหลังซ้ายอยู่ไหนคะก้าวเท้าซ้ายมาด้านหลังปึ๊บ ยืนทำให้เหมือนทำให้เหมือน ก๊อปปี้ให้เหมือนอยู่ใกล้สุด ยืดค่ะ มือซ้ายดึงมือขวาดัน ดันให้ตึงแล้วก็ดึง 2 3หมอย่อตัวหน่อย 1 2 3ทุกคนเอาท่าให้สวยนะท่าสวยก่อน
หลัง
1 2 3
หลังคอแข็งนิดหน่อย
สลับค่ะ สลับด้านนอก
มันประมาณจะเกิน45
สอดแขนจากด้านนอกต่อนะ ต่อไปส่วนมือขวาวางไว้ด้านบน วางด้านบนหมอหันลำตัวลงข้างล่างหน่อย หันลำตัวลงข้างล่างมันจะมีการ มีแรงส่งผลักขาได้
นี่ตูดมาทางนี้ มาทางนี้ตูดนะ
เริ่ม
สลับ
กดลงไปให้สุดแล้วก็ดัน2 3
เนี่ย ขาซ้ายอยู่ข้างหลังขาขวาเออ
1 2 3ได้ไหม โอเค ท่าสวยอยู่ 1 2 3แค่นี้ค่ะ ได้ไหม คออกเอวต่อไปเข่าค่ะ หมอเลื่อนตัวมาที่เข่าเราจะทำการกดจุด อะไรคะ เวยจง ทุกคนพูดพร้อมกัน
ยาวส่วนท้อง
ยาวส่วนท่ง ไว้จงฉิวเอาใหม่เอาใหม่ ยาวส่วนท่ง ไว้จงฉิว วิธีการหาจุดเวยจงก็คือตั้งขาจับขาตั้งฉากมานะคะ นิ้วโป้งนะคะ กดลงไปตรงข้อพับตรงกลางเลยนะคะเมื่อหาเจอแล้วแล้วก็วางขาลงไปค่ะ วางขาลงไปส่วนมือซ้ายก็มาซ้อนมือค่ะ ซ้อนมือที่นิ้วโป้ง ย่อตัวลงกดลงนิ่งๆลงแนวดิ่งเลยค่ะกดลงแนวดิ่งนิ่งๆไว้ นับ10ในใจ ไม่ต้องไปนับให้ลูกค้าฟังนะคะนับ10ในใจค่ะ แล้วก็ปล่อย แค่นี้เอง ถ้าคนที่มีปัญหาปวดหลังปวดเอวนะคะเขาจะปวดมากๆบางคนปวดมากๆก้นเขาก็จะสายพอสายแล้วเป็นไงคะ กระดูกเข้าที่ อันนี้แซวเล่นนะไม่มีใครขำเลย โอเคต่อไป ท่าเสียบคางหมูนะคะ ปลายนิ้วเกรงไว้แบบนี้นะคะข้อศอกงอนะคะงอข้อศอกแล้ววางไว้ที่ข้อพับเข่าด้านในนะคะแล้วหมอก็ก้าวเท้าขวาไปด้านหลังถอยหลังหน่อยค่ะถอยหลังย่อขาลงพับขาไม้สุดค่ะปลายขาพับขาไม้สุดจากนั้นนะคะมือขวาดันเข้าไปให้สุดเสียบดันเข้าไปให้สุดแล้วก็ออกแรงกระแทก1 2 3ได้ไหม1 2 3จับ ให้ทำความเข้าใจด้วยกันนะคะกดลงไปให้สุดแล้วดันนะคะ อย่ากระแทกแบบนี้นะคะ ไม่ได้นะดันอย่างนี้ค่ะ เสียบคางหมูใหม่เสียบดันเข้าไป1 2 3 1 2 3ต่อไปเราจะกดพับเข่าด้านในมือซ้ายจับข้อเท้าอยู่มือขวากับจับไว้ที่กดไว้ที่ข้อพับเข่าด้านใน จากนั้นหมอโน้มตัวขึ้นไปกดนะคะแขนตึงกดลงไปให้สุดแล้วขยม1 2 3 1 2 3กดนิ่งๆให้สุด1 2 3สลับมือค่ะมือขวาจับหลังเท้า มือซ้ายกดไปที่พับขาด้านนอก ให้ชิดเข่าเลยนะคะกดลงไปโน้มตัวขึ้นไปกดให้ตึงกดให้สุดแล้วก็ขยม1 2 3 1 2 3เห็นนะ เสร็จแล้วหนึ่งข้างเช็คด้วยแล้วทำผลงานยังไงคะ ถ้าทำไปแล้วน่องจะนิ่ม นิ่มกว่าเดิมอีกข้างที่ยังไม่ทำเป็นไงคะ ตึงไหมนิ่มไหม ของใครมีความแตกต่างหรือเหมือนเดิม แตกต่างไหมคะ แตกต่างค่ะเสียงเบามากเลย เปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้าง เปลี่ยนข้างค่ะ หาจุดเบยจงวิธีหาจุดเบยจงยกขาขึ้น เอานิ้วโป้งคลำหาเจอแล้วก็วางกดไว้นิ่งๆนะคะมือขวาซ้อนค่ะทุกคนทำตามพร้อมๆกัน กางขาออกหน่อยยืน กางขาออกไปก้าวขาไกลๆหน่อย โน้มตัวกดลงไปแนวดิ่งแนวดิ่งเลยกดนิ่งๆนะคะนับ1 ถึง 10ในใจ ปึ๊บ สายโหดหน่อยก็ขยี้ขยี้นิดนึงอะไรอย่างนี้ก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ ยกขึ้นจากนั้นถ้าเสียบอะไรคะ เสียบอะไรคะ เสียบคางหมู ปลายนิ้วเสียบเข้าไปงอข้อศอกหน่อยนะคะขาพับขาเพื่อนมาให้สุดพับขามาถ้าพับไม่สุดจะเจ็บ จากนั้นดันเข้าไปค่ะ ก้าวขาไปด้านหลังหน่อยถอยหลังไปหน่อยเสียบเข้าไป1 2 3 1 2 3เห็นไหมทุกท่านะคะส่งกำลังจากสะดือมาที่ฝ่ามือนะ เห็นนะมือเดิมมือซ้ายกดไปที่พับเข่าด้านใน มือขวาจับข้อเท้าอยู่โน้มตัวกดลงไปให้ตึงด้านในด้านใน ทำพร้อมๆกันนะกดลงไปให้สุดแล้วขย่ม1 2 3 1 2 3สลับมือค่ะมือขวา มือซ้ายอยู่หลังเท้า มือขวากดทับเข่าด้านใน ให้เรา งุ้มขาเข้าเล็กน้อยเห็นไหมคะไม่ต้องเอียงเยอะเอียงเข้าเล็กน้อยโน้มตัวกดลงไปให้สุดแล้วก็ขย่ม1 2 3 1 2 3โอเค ดีมากเลย คออกเอวเข่าต่อไปอะไรคะ ส้นเท้า ท่านี้จะใช้แก้ปวดรองช้ำได้นะคะ จับขาตั้งขึ้นมาขาซ้ายนะคะ มือซ้ายจับปลายเท้ามือขวากำหมัดหลวมๆแล้วก็ทุบลงไป1 2 3นะคะ อีกข้างหนึ่งค่ะ มือซ้ายจับมือที่ถนัดเราเตรียมทุบนะคะ เนาะง้างมาสูงๆแล้วก็ทิ้งลงแบบ สบายๆนะไป 1 2 3ค่ะเรียบร้อยค่ะ ครบแล้วไหมครบหรือยังคะ